และในวันนี้นะครับผมอยู่กับรถที่น่าสนใจมากๆเลยคันหนึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับ และในวันนี้นะครับอยู่กับผมคือ Audi คิว สาม นะครับ สี่สิบ ที เอส เอฟ ไอ Quattro S-Line วันนี้นะครับตัวนี้แรกๆผมเห็นครั้งแรกเนี่ย ก็เห็นงานดีไซน์ เส้นสายที่คมของตัว Audi แล้วก็ดุดันไปด้วยในตัว แล้วที่สำคัญเลยเนี่ยครับมองข้างนอกเหมือนรถมันจะไม่ใหญ่เนาะแล้วก็ ฟังสเปครถแล้วเนี่ยเป็นเครื่อง สองพัน สองร้อย แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบ ปัจจุบันนี้นะครับสังเกตว่ารถหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อเนี่ยนะครับ ซี ซี ของรถ น้อยลงมาเรื่อยๆ แต่แรงม้าและสมรรถนะเนี่ยไม่ได้แพ้เครื่องใหญ่ๆแบบเดิมเลย วันนี้ คิว สาม ตัวนี้มันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ต้องไปทดสอบกันครับ โอเคครับ วันนี้ Star Drive ไปกันครับพวกเรา ห้องโดยสารนะครับ มองข้างนอกค่อนข้าง ดูเหมือนรถไม่ใหญ่นะฮะแต่ว่าพอขึ้นมานั่งจริงๆแล้วข้างใน โอเคครับ กว้างขวางที่ชอบมากๆเลยสำหรับตัวรถในเรื่องสมรรถนะคือเรื่องพวงมาลัยครับ พวงมาลัยนี้แบบ มีความ มีความคมนะครับ สามารถตอบสนองอื่นๆใดๆที่เราต้องการได้มากเนี่ยครับ ว้าว พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยที่แบบ อ้างอิงมาจากความเป็นมอเตอร์สปอร์ตของเช่น Formula One นะฮะที่ข้างล่างเนี่ยมีแนวตัดที่ตรงๆเบาะก็ที่ชอบมากเลยคือเป็น bucket seat ครับ มีปีกข้างๆคอยแนบข้างๆตัวเราเอาไว้นะครับ เอ่อ รู้รู้สึกถึงความเป็นสปอร์ตเลย ตัว Audi เนี่ยนะครับมี ตัวระบบช่วงล่างเนี่ยมีโหมดที่เรียกกันว่า Off-road สามารถ Shift on the fly นะครับ เนี่ยนะครับแป๊บนึงนะครับนี่เป็นออฟโรดปุ๊บ สมมติว่าเป็น Comfort ก่อนนะครับ พอบอกเป็นออฟโรดปุ๊บมันจะขึ้นว่า stabilization control off-road warning restrict stability ก็ เหมือนให้ระบบขับเคลื่อนมันทำงานทั้งสี่ล้อแบบเต็มที่ นะครับไม่มีเงื่อนไขใดๆแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ทักษะของการควบคุมรถโดย ผู้ขับขี่นะฮะ test แบบนี้เราเรียกกันว่า walking speed นะครับ เเราใช้แรงบิดของเครื่องกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของตัวรถเองเนี่ยให้มันทำงานเองอย่างดีที่สุด เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Audi คิว สาม สี่ศูนย์ ที เอส เอฟ ไอ Sportline Quattro นะครับพูดเลยนะครับว่ารถคันนี้สำหรับผมแล้วเป็นรถที่ชอบมากๆเลยหนึ่งคันนะครับในเรื่องช่วงล่างเนี่ย ความเกาะถนนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะแบบเนียนๆตอบสนองดีพวงมาลัยซูเปอร์สปอร์ตคล่องมาก ในความเป็นสปอร์ตเนี่ยส่วนมากเราต้องแลกมาด้วยเรื่องของความแข็งกระด้างของตัวรถซึ่งอันนี้ไม่มีเลยแล้วที่สำคัญในการขับขี่เนี่ยมีโหมดให้เลือกช่วงล่างให้ใช้งานได้หลายรูปแบบอย่างที่เราลงมาตรงนี้ก็เปิดเป็นโหมดของออฟโรดนะฮะซึ่ง ลงมาก็ วิ่งได้ดีนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมพูดคือเราจะต้องพึงระวังคืออาจจะเป็นโหมดออฟโรดรถเป็น Quattro ขับสี่ แต่เวลาเราเจอถนนต่างๆที่ไม่ใช่พื้นผิวเรียบที่เป็นถนนดำเนี่ยนะครับ ยางเราไม่ใช่ยางที่เป็นยางมัดหรือ all terrain เนี่ยเราก็จะถนอมยางนะครับโดยที่เราไม่กระแทกผ่านหลุมผ่านเนินก็ค่อยๆคลานไปแล้วก็ให้ระบบขับเคลื่อนทำงานมันจะทำงานได้ดีมากๆและจะเห็นผลของความเป็น Quattro มากๆเลยนะครับแล้วก็ในห้องโดยสารก็สวยงามมีความเป็น Audi ในเวอร์ชันใหม่ของ Audi Interior เนี่ยถ้าทุกท่านสังเกตดูเนี่ยจะเห็นองศาความเหลี่ยมความเป็นกราฟิกต่างๆนะฮะก็ เป็นสไตล์ของ Audi เขานะครับช่วงล่างนะครับเวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ยทางที่วิ่งมาเราเลือกทางที่เป็น เป็น curvy เป็นถนนวิ่งใช้ว่าเป็นทางที่วิ่งอยู่ในภูเขานะฮะก็ตอบสนองดีมากนะครับก็ชอบมากๆเลยคือคือบอกเลยว่าคันนี้ feel แฟนคือ ขับได้ทุกวันใช้งานคลานไปเรื่อยๆรู้สึกกระฉับกระเฉงอยากออกมาแสดงความเป็นสปอร์ตแล้วก็ดึงความเป็นสปอร์ตออกมาใช้เนี่ยมันตอบสนองทุกๆอย่างเลยชอบมากๆเลยครับ Audi คิว สาม สี่สิบ ที เอส เอฟ ไอ Quattro Sportline นะครับทีเด็ดมากๆเลยครับและเช่นเคยนะครับถ้าสนใจรถ Audi นะครับหรือว่าหลังจากที่ดูผม test รถคันนี้ไปแล้วหรือแฟนๆ Audi ที่รอรุ่นนี้อยู่นะครับถึงเวลาแล้วครับตอนนี้รถตัว คิว สาม ตัวนี้นะครับรอทุกท่านอยู่ที่โชว์รูม Audi ทั่วประเทศไทยนะครับเข้าไปขอชมตัวจริงขอทดลองขับได้แล้วครับคันนี้พร้อมมากๆเชื่อผมนะครับถ้ารออยู่พอไปดูปุ๊บรับรองว่าได้พาน้องกลับบ้านแน่นอนเลยโอเคครับ ในช่วงต่อไปคันโปรดคนดังนะครับวันนี้จะเป็นศิลปินท่านใดเป็นดาราท่านใดไปติดตามชมกันเลยครับผม